สวัสดีครับใบบุญอิ่มใจ มาเที่ยวชมทุ่งกังหันลม ดูนะครับ สวยงามได้บรรยากาศ ตอนเย็นๆสามโมงกว่าสี่โมงแล้ว เห็นไหมกังหัน เยอะมากเลยนะมัน ก็มีคนมาเที่ยวอยู่นะ ไม่ค่อยแดดเท่าไหร่ อากาศ ดีมากไม่แดดไม่ร้อนมากเท่าไหร่ แต่ก็ มีดอกไม้ให้ชม เยอะมากเลยกังหันลม เข้าไปข้าง ข้างในนี่นี่จะเยอะมาก นะ
หกสองที่รักน้อง
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะวันนี้มาเที่ยวที่ ทุ่งกังหันลมเห็นไหมนู่นน่ะมองเห็นไหมนู่นน่ะ
นั่นไง
ไป
เออนู่นน่ะเห็นไหมโอ้โห
นู่น หลายอันเลย
เยอะมากนะเยอะไหม
เยอะ
เยอะมากเลยนะ เออ
นี่มีดอกดาวเรือง
เออ
สามเจ็ด คนถูกไหมอ่ะ
นี่เอาไปแล้ว
ใช่เอ้ยดอกดาว
อันนี้
น้องขายหวยเหมือนจะไม่มี
เรือง
อันนี้บน
สามเจ็ดเลยนะ
สวยไหมสวยไหมดอกดาวเรืองสวยไหม
สี บนสี
ล่ะ
หนูรู้อันนี้บนสี
เออ ดอกดาวเรือง
สี่เจ็ด
ดอกนั้นก็สวย
สองเก้าศูนย์สาม นี่ก็สองเจ็ดไม่ใช่สามเจ็ด
เออ สวยไหม
สวย
สามสิบคูณยี่สิบเยี่ยมเมืองนะพี่ซื้ออะไร
มานั่งชม ทุ่งกังหันลมได้บรรยากาศครับโอ
มันก็ยิ้มดีๆสิ
ใช่ไหม
ใช่
ใช่
นี่หนูมีอะไรด้วย
เออ
เห็นแกะตรงนั้นไหม
ไหนอ๋อนั่นเหรอทุ่งกังหันลม
ไม่ใช่เดี๋ยวนั่นน่ะนะที่มันจะเป็นสี่เหลี่ยมที่ไปมันเข้าไปได้
ไหน อ๋อนั่นเหรอแกะนั่นน่ะเหรอ
ใช่ตัวใหญ่นั่นน่ะมันเข้าไปได้นะตัวตัวเล็กก็อยู่นั่นนะ
รูปแกะเออ ตุ๊กตาแกะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีหนึ่ง
นี่ มีของอาจารย์
นะ
ไอตัวเล็กๆมันสามารถขี่ได้
หกหกสอง
ใช่นั่นแหละ
<laughs> ตัวตัวใหญ่เข้าไปได้เลย
เออ เดี๋ยวเราค่อยลงไปกินเฟรนช์ฟรายก่อน
อืม
ได้บรรยากาศ มีร้านกาแฟ นั่งทานอาหาร วันนี้คนไม่มีเพราะว่ามาแล้วไม่ไม่ไม่มีคนแต่เขาก็มาเที่ยวกันอยู่ มาเที่ยว
น้ำตาลถูกห้าสิบบาท
นี่คืออะไรครับ
เป็นฝ่าย
เฟรนช์ฟรายลองชิมดูดิอร่อยเปล่า
แล้วก็ แล้วก็ซอสมะเขือเทศ
เอ่อซอสมะเขือเทศ โอ้โห น่าอร่อยจัง กินเลยค่ะ กินเลย จิ้มน้ำจิ้ม โอ้ น้ำจิ้มอันนี้คือ น้ำจิ้มมะเขือเทศ
น้องซื้อให้ใครวะของ น้องจำไม่ได้อะ ไอ้เหน่งก็
เฟรนช์ฟรายอร่อย
นี่ไงของที่จู
เราต้องจิ้มจิ้มน้ำจิ้มเลยนะนะ จิ้มน้ำจิ้มละ อือ โอ้โห อร่อยจริงเลย อร่อยมาก อร่อยเปล่าคะ
อร่อย
อร่อย เฟรนช์ฟรายไหนชิมดูก่อน อือหืออร่อยมาก นุ่มละมุน เน้น
อ้าวที่รักน้องไม่ถูกอ่ะ
อะไร สำหรับคลิปนี้ ใบบุญอิ่มใจขอจบเพียงแค่นี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี